สวัสดีตอนเช้ากับบรรยากาศดีๆนะคะ ห้ามออกมาทงเด้อ มีดอกไม้ เดี๋ยวนี้อยู่ทุ่งนานะคะ ทุ่งนา มีปลาอย่าง มีเรือนรับรองนะคะ
ใบเป็ด
เป็ดกับคนลอยน้ำแข่งกันบาดเหนียว
จังว่า มีแต่ขี้ตุ่ม
<laughs> เช้าป่านนี้มันก็บ่หนาวเนาะ
มันอุ่นเหรอ
แม่นอยู่น้ำยามเช้าอุ่นคือว่า
อุ่นเหมือน
อุ่นน้ำยามเช้า หมาเจ้าของนี่บ่
หมาแม่ดำๆเพิ่นขอมาแต่ไสลูกมันได้ลูก ไปดีไรไปยังหมาเขา
โอ้ลอยน้ำเก่งไปเป็ด โอ้ลอยน้ำเก่งขนาด เอาคนไล่ตาม
ท่าน ขึ้นมานั่น ขึ้นมามันตกน้ำ
<laughs> แล้วลอยเก่งเลยวะ เป็ดไหม
ขึ้นมาลูกขึ้นมามันเลิกอย่าลงไปเลิกไหล5 เมตรคุณ จ้า ขุดมาพ่อขุดดีไปขุดทางหุ่นกับบ่อกลัวมองนี่ถ้าปลูกเฮียนปลูกหยังกลัว มาบุงน้ำเขา
คนไม่ทันนะคะ คนไม่ทันเป็ด <laughs> คนถือคนละฝั่ง โอ้ ปลากระปลาเดะปลาดองอยู่พุ่น คนลอยน้ำปลากระดอง หมาก็คือบ่ลงลอยเป็นหมู่ว่าหมานี่แหม แนมคน เลียนน้ำคนบัดนี้ <laughs> รู้คนลอยไปใส่มันก็แล่นมานำ เอาเนี่ยไล่เป็ด ดอกไม้สวยๆงามๆ กับบรรยากาศดีๆเด้อ ดูนั่งคงมอกแข้งแม่แกงอยู่นี้ ฮะ นั่งหันหน้าใส่กันเซยหมาหน่อย ปลองนะจ๊ะนอนเมื่อคืนนี้ อ้าวบ่ลูกง่ายบ่แม่
นอนกินบรรยากาศนะ
<laughs> เพื่อสิพ่อมันบ่
เพื่อสิพ่อ
<laughs> เดี๋ยวผมไปเลาะคอกงัวก็จะบ่ไปเบิ่งควายราคา150,000บ่
ไป
ปะ โอ้ยคือสิขาดแห้งเนาะ <laughs>
ผ้าหักขึ้นก้อน
จะขาดทั้งเมื่อยเลยติ
โอ้ย
ป้าไปหันละที่นอน
อย่างอ่ะ เอามาถิ่มมันมาติ่ง
หมูป่าค่ะหมูป่ากันแต่ว่ามันมีหมูป่า เอามาย่างบ่หมูป่ามันก็ว่าหมูป่าอยู่เดี๋ยวจะบ่ได้ยินบ่
แต่ว่ามัน เลี้ยงอยู่พุ่นเนาะบ่ได้เลี้ยงอยู่นี่เนาะ
หมูป่ามันหากินค่ะหากินนี่ ขาวๆนี่เด้อนี่ติ้งๆนี่
โอ้หลังมันหักตัวนี้หมูนี่เนาะ
มันเป็นดังแอนๆจังซี่ล่ะหมูป่าน่ะ นั่นเห็นว่ามันติงเลย
หมาเราบ่กัดหมูวะ อ๋อแม่นแล้ว
โอ้มันแล่นไวเด้อเจ้านี่
เอ้าหมูน้อยก็มียายตัวดำๆก็มี มีสองตัว
โอ้ยพี่ตัวดำๆเห็นป่ะ
เออ มีตัวดำ
หลอดทองนะ
โอ้แม่มันตัวน้อยๆน่ะตัวขาวน่ะ อันลูกมัน
มายืน มาสะออนคุ้ย <laughs> อันนี้งัวสโลเล่ เฮ้ย ตัวละ150,000ดูดิ
มันมีงัวควายตัวเดียว
ตัวละล้านก็ยังมีเด้ ภาษาอะไรตัวละ150,000
เหยียบขี้
อ้าว <laughs> อย่าขี่ควาย
เหยียบขี้ควาย เหยียบตีน โอ้
<laughs> โอ้ยเจ้าไปใส่เจ้า
ตาย เหยียบขี้เหยียบขี้
ก่อนก็เงินเจ้าคือกันอยู่
ที่น้ำมัน
มี
เฮ้ย
เหยียบขี้ควายแล้วใหญ่เล่าฝา
เหลือสัตว์หอดพูด
ตัวละแสนตัวละ150,000อันนี้ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ยาย มันก็งามของมันอยู่ เป็นไง เป็นไงบ้าง <laughs> เป็นไงบ้างวะ หมูกับงัวมันคุยกันเห็นไหมยาย หมูกับงัวมันคุยกัน <laughs> น่ารักเว้ยหมูป่า แนมคน <laughs> เอาไปแม่ มันท้องได้ยาย มันท้องตัวนี้ตัวขาวๆนี่ ตื่นเช้ามาแล้วก็มาแวะ บ้านญาตินะคะบ้านญาติอันนี้คือสวนไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ในป่า
เป็นแบบถ้ำบ่
บ้านสวนว่าสันละวะ แล้ว
น้ำแล้วมันล้นมันล้น
แต่ยายอิหยัง
ผักกระแยง
ฮะ
ดูสิ
ป้าดโถ
งามบ่งามบ่
เออ ป้าด <laughs> โอ้ผักกระแยง โตตป้าไปฮอดพูนตัวนี้
ไม่เบิดไปเบิด
ป้าดโถ
ผักกระแยงว่ะ
แม่หอมดอกกระแยง ว่านี่ดอกกระเจียวยายดอกกระเจียว คือว่าเอากระเจียวอันประดับนั่นแหละ กระเจียวประดับไอ้ของชัยภูมิแม่งามๆเนี่ยอันนี้กระเจียวหวานแมันบ่ เอ้ยบรรยากาศดีมากค่ะผู้ใดสนใจมากินก๋วยเตี๋ยวบ้านยายซ่าเด้อนี่ หมู่บ้านผักกระแยงแซ่บไปเบิดเด้อนั่นน่ะ ปลากระไรบ่
ปลาซิวเยอะ
ฮะ
นี่
โอเคบ่บรรยากาศ
โอเคผ่าน
มางวดก่อนอันซุ่มนี่เท่ามีเท่าไหร่เนาะ ปลาดุกก็มีบ่นี่ เกณฑ์เงียงข้าวหนึ่ง โอ้ยอ่อนซ้อนแต่ผักกระแยงเนี่ยจะมันหลายคัก ไปใส่ฮอดใส่ยายเราฝา ผักบุ้งนี่สามารถกินกับตำหุ่งได้เลย อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนฮะ นี่ไหม ตุ้มบ่แงบบ่ ตุ้ม ปลาไหลตุ้มปลาไหลนะคะเด็กหน่อยสมัยใหม่อาจจะบ่รู้ ยายซ่าก็รู้อยู่แต่ว่าลืมซื้อมัน ตุ้มปลาไหล ยอดผักบุ้งมาเป็นตะกินกับตำบักหุ่งค่ะเนี่ย ข้าวออกห่วงห่วงใหญ่ข้างนอก เห็นแล้ววะครบแล้ววะ
ครบแล้ว
ได้ยังไงเห็นยังไง
เห็นต้นไม้ต้นไหล
โอ้แล้วก็จัดน่ารักดีเนาะ
เดี๋ยวยายบอนสี เขาก็ว่าปลูกว่า
เออแล้วหากระเฮ็ดข่อยมาตอนนั้นยังบ่ทันมีอยู่หม่องนี่ อยู่ใส่หน้าต่าง
พูดเลยหน้าต่างกันเนาะ
อันนี้ดอกแค่นา แค่ปลา โอ้ เด้าเถียงหน้าอีบันเลยเหรอ <laughs> โอ้ยน่ารักมากค่ะน่ารักมาก ดอกกระเจียว มีสะพาน โอ้จัดสวนน่ารักเลย โอ้หน้าต่างอันนี้บนหน้าต่าง <laughs> อ๋อ ดอกไม้นะจ๊ะดอกไม้สวยงาม ตะไคร้โอ้ยก่อใหญ่คัก ใบหม่อน แคกะทิ เจี๊ยบ กระเจี๊ยบ โอ้ต้นมะอึก น้ำมีตลอดค่ะสองข้าง โอ้อุดมสมบูรณ์เสียงนกเสียงกานะคะเสียงนกเสียงกา กับบรรยากาศยามเช้า คนภาคก็เพิ่งตื่นนะคะเพิ่งตื่นยังบ้านละอาบน้ำยังบ้านละล้างหน้าอยู่ เลาะเบิ่งบรรยากาศยามเช้าก่อนสูดอากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์ยามเช้าก่อน มะเขือมะแข้งสามารถเก็บกินได้นะคะเก็บกินได้
ปลูกข้าอะไรอีกอยู่
ใบมอนเก็บใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว
ใบมอนครับนี่ <laughs> ซาใหญ่ซาใหญ่เด้อ
ใส่เทละหลายปานนั้นบ่
สองฟังใส่สองฟัง ฟังกันจองกับกินกับตำมะฮุงเด้อครับนี่
มีมะฮุ่งขายอยู่บ่ตำมะฮุ่งอยู่บ่
กันจองมีตำมะฮุงพร้อม มีบัวแดงบัวขาวมีสุแนวอยู่นี่เซเว่นเซเว่นบ้านนา
ป่าคานะคะคา ตะไคร้ใบมะกรูดดอกแค สวนครัวนะจ๊ะโอ้ยบักฮุง บักฮุงอยากกินตำอยากกินหยังก็ได้เบิดไม่ต้องซื้อต้องหา อันนี้คือมะเอิก บ้านสวนสบายตา แม่บักฮุง มักฮุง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 สุกไอ้ได้สิมีปัญญากิน แม่งดกคัก มาแข้งมะเขือ แม่มาแข้งมาดกเถอะบ้านนี่ ตาย บรรยากาศดีๆนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ในป่า ลูกค้าเพิ่นเยอะแยะ ญาติผู้น้องยายซ่านะคะญาติผู้น้องยายซ่า หุ่งกระดูกคักตำหุ่งหอมหุ่งบ่ได้ซื้อ พี่ชายยายซ่าหาหมองจอดรถแล้ว เพื่อจะมาดื่ม <laughs> เพื่อจะมาดื่มยามมื้อเช้า เดี๋ยวเอามาแข่งไปกินก่อน ได้แล้วค่ะหุงสุกเรียบร้อย มองนั่งส้มป่าพร้อม
มันแงะตัวนี้มันแห่
ต่อที่สวนคุณป้านะคะสวนคุณป้า
เอาแต่เศร้า หดน้ำต้นไม้ย่างลิ้นที่แรกอะทำท่าว่าจะแบบพักผ่อนชิวๆออกกำลังกายเอาไปมาซับไหวแล้วเมื่อย
เอาเบิ่งปลาดุก ยายเพิ่นแช่น้ำซะก่อนยาย
บ่ต้องแซ่
แค่ยังป่าใหญ่ล่ะ
เอาจักแล้ว
ป่าใหญ่บ่แซ่เด้
บ่
ป่าน้อยเขาจะยังเฮ็ด เขาเลี้ยงป่าบ่นี่คือบ่สอนอาจารย์นี่นี่
จักแล้ว เอาเห็นเพิ่นแช่เนาะเขามางวดก่อนน่ะเนาะ
โอ้ยป่ามันน้อย
มัน ตัวเล็กถ้าตัวน้อยๆอนุบาลอะ
ตัวมันใหญ่แล้วมันสิ
ถ้าตัวเล็กๆอนุบาลน่ะมันต้องไอ้นั่น
ลูกแช่น้ำก้อนเสีย
ปกตินี่ถ้าเขาให้อาหารมันจะขี้กันเลยเด้มันนี่ลูกจับดูมันหลุดย่านมันหลุดบ่ใครมา คืนขี้กันพับเลยเด้ มันย่านเลย
มันอยากคน
เบิ่งมันฉลาดมัน
ไปละยายดาวฟ้า ทำได้ทุกอาชีพ เดี๋ยวนี้พี่สะใภ้ลดลงต้องเอาใบเป้าใบหนาดไปย่าง
นางอ้วนไปแล้วนะ
น้ำหนักขึ้นอยู่ลอนว่ะ
มึงดูเถอะไปเลย
รุ่นนี้เลยนะคะให้อาหารปลา รุ่นเทกระสอบเลยค่ะ <laughs> เกิน เอาลงไปคุณป้าเป็นคนขยันนะคะขยัน เอาลงไปเจ้ามือละเช้ากระสอบเย็นกระสอบ
จับกระสอบล่างเลยเหรอ
โอ้โห
จะคุ้มบน
หายจะเขียนได้บ่มึง
ปลาดุก30,000ตัวค่ะปลาดุก30,000ตัวขายไปแน่แล้ว ช่วงนี้เกี่ยวข้าว ก็เลยขายดีจักหน่อย
มันมาตอนนี้นี่หู้เด้
ไปเฮ็ดโค้งไปดีกว่า นี่คุณไม่หยาบหยาบหยาบเลยมันย่านมันลูกหลานบ่อย
แผนกนี้ปลานิลนะคะปลานิลอันนั้นเมื่อกี้นี่ปลาดุก ปลาสะบางงามถ่ายาย
มันก็จะเทอาหารของเจ้า
อ้วนไปไม่ไหวไป
มาล่อกินอาหารได้นะ
สั่นเลยพี่สั่นเลย ก็ งานหนัก เป็นบ่าวเนาะ เกิดบ่ทัน ปลานิลมันอันนั้น มันบ่ได้ไปต้องมัน แล้วมันก็เลยบ่ค่อยย่านคน
ปลาเนี่ย
ขึ้นขี่กันแล้วเอามา
แม่มึง โอ้ จักหมื่นนี่
อ่อนก็อ่อน
เอาไอ้ 10,000 ปลานิล ปลาตะเพียน 5,000 แต่ว่าบ่เห็นปลาตะเพียนแล้วไม่รู้หายไปไหน มันมีอันนกไหม มาบินฮุบไปมื้อละโต มื้อละโต
มันมีบางโตอยู่เป็นปลาตะเพียน แต่ว่าตัวใหญ่อยู่
2 เดือนครึ่ง อันนี้
2 เดือนมานี่
มาบ่ทันหมู่ บ่ได้กินแล้วสมุน วันใหม่แม่บ่ได้กินได้นี่
สาดก็สาดหนึ่งเดียวสาดเลย
ต้มขมนะยายเนาะ ปลานิลจ้ะ ปลานิล
ประมาณโลนึงน่ะ ได้ดีเท่ากับ 2 เดือนครึ่งก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าสวยนะ
งามอยู่ 2 เดือนครึ่ง ปลา 2 เดือนครึ่ง สวนบ้านสวนคุณป้านะคะ บ้านสวนคุณป้า อันนี้บ้านเพิ่น ปลูกแตงโมด้วยค่ะ ทางนู้นปลูกแตงโม ตะไคร้หอม